ส่องภาพล่าสุด เบสคำสิงห์สวยกว่าเดิมหลังยอมรับเปย์ตงตง หมด 3 ล้าน กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสรักวานีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศโสดหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม ตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวย และก่อนหน้านี้ เบสคำสิงห์นั้นก็ได้ยอมรับเปย์ตงตง อดีตคนรักเก่าแบบไม่อายหมดไป3 ล้านบาท โดยเธอนั้นก็ได้มาอัปเดตชีวิตโสดในรายการแชร์ปลาวาฬของนิกกี้ณฉัตร ที่ถามถึงความเป็นสาวสายเปย์ว่า ถ้ามีแฟนจะยังเปย์เหมือนเดิมไหม โดยเบสตอบแบบไม่ต้องคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมพร้อมเผยว่า ตอนนี้อายุ 23 ปีเปย์ผู้ชายไปประมาณ 3 ล้านได้แต่เป็นการให้เรื่อยๆหลายๆสิ่งรวมกัน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของเบสคำสิงห์ทายาทอดีตนักมวยดังสวยกว่าเดิมมาก หลังยอมรับเปย์ตงตง หมดไป 3 ล้าน ซึ่งเบสคำสิงห์นั้นก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดพร้อมระบุข้อความว่า ถ้าเธอยังไม่มีใคร แนะนำให้เป็นแฟนเรา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าทำตัวให้แพงเราจะมีค่าไม่ใช่ราคาแต่คือคุณค่าของตัวเอง Single Life is best ต่อไปยูจะรักผู้ชายอย่างมีสติมากขึ้นไม่ใช่หลงอย่างที่ผ่านมา ถ้ารักเขาจริงไม่ต้องเปย์แต่เก็บเงินไว้สำหรับอนาคตของทั้งคู่ ผู้ชายที่ดีอยากได้อะไรเขาจะไม่พูดให้เอ ราฟังแต่เขาจะทำงานออมและซื้อของเขาเอง และอะไรที่เราอยากได้เขาจะทำทุกทางหามาให้เรา